นี่คือเหรียญปู่จันทร์ เหรียญปู่จันทร์เขมิโย วัดศรีเทพประดิษฐารามนครพนม นี่คือ ซึ่งเหรียญนี้ท่านได้สร้างเมื่อปี 2500 ซึ่ง เป็นปีที่ ครบรอบ25 ศตวรรษพุทธศตวรรษ เป็นปีที่ 25 พุทธศตวรรษ ในปี 2500 ซึ่ง ท่านได้สร้างเหรียญนี้ขึ้นมา ท่านได้สร้างเหรียญนี้ขึ้นมา นับว่าเป็นเหรียญที่ หายากในปัจจุบัน นี่คือด้านหน้า เหรียญของท่านเป็นรูปหน้า ด้านบนว่าวัดศรีเทพนครพนม ด้านล่างบอกไว้ว่าเจ้าคุณสารพานมุนี เป็นชื่อสมณศักดิ์ขนาดนั้น ของท่าน ด้านหน้าเป็นเพียง รูปหน้าของท่าน ไม่มีอักขระคาถาภาษาขอมลงไว้ เดี๋ยวจะไปดูด้านหลัง ด้านหลัง อันนี้คือด้านหลังของเหรียญของ ท่านที่ท่านได้ ลงอักขระคาถาเลขยันไว้ ซึ่งเป็นเหรียญเป็นยันสี่เหลี่ยม ซึ่งเป็นยันสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมสองรูปสองกัน ด้านล่างจะเป็นบอกพ.ศ.ว่า 2500 ยันสี่เหลี่ยมใหญ่ สี่เหลี่ยมใหญ่ ท่านได้ แบ่งเป็น แถวไว้5แถวตามแนวนอน5แถว แล้วก็แนวตั้ง5แถว บรรทัด ตัดกัน จะทำให้เกิดเป็น ห้องยันทั้งหมดได้25ห้อง ได้25ห้อง แล้วท่านได้ลงอักขระไว้ ทุกๆห้อง ซึ่ง เป็น พระคาถาหัวใจพระเจ้า5พระองค์ เป็นคาถาหัวใจพระเจ้า5พระองค์ เดี๋ยวจะมาลองอ่านดู แถวแรกบนตามแนวนอน อ่านได้ว่าตัวแรกว่านะ โมพุทธายะ แถวที่สองโมพุทธายนะ แถวที่สามพุทธายะนะโม แถวที่สี่ยะธานะโมพุทธ แถวที่ห้าล่างสุด ยะนะโมพุทธา นี่ ตามแนวนอน ส่วนแนวตั้งก็เช่นเดียวกัน เป็น อ่านได้ว่านะโมพุทธายะ โมพุทธายะนะ พุทธายะนะโม ทายะนะโมพุทธ ยะนะโมพุทธา ซึ่ง เป็นลักษณะอักขระกล ลักษณะกลจะไม่ แต่ละบรรทัดจะไม่ อ่าน เหมือนกันทุกบรรทัด จะ เอาอักขระแรก ในบรรทัดที่ต่อไปจะเอาอักขระที่สองขึ้นมา ไว้ข้างหน้าและอักขระแรก ไปไว้ด้านหลัง ไล่ลำดับไปเรื่อยๆเรียกว่าเป็นอักขระกล นี่คือเหรียญ หลวงปู่ จันทร์เขมิโย วัดศรีเทพดิตารามนครพนม